Now I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเข้าชมรมธรณีวิทยา ฮะ เดี๋ยวนะมาชิโร่ซัง ฉันไม่เข้าใจว่าหมอนี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ จริงสิ ฉันยังไม่ได้บอกเธอเลยสินะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เรากำลังเช็คแต่ละชมรมเพื่อให้ซึคาสะคุงได้เข้าชมรมน่ะ เธอก็เคยได้ยินจากอาจารย์ใหญ่นี่นา เรื่องที่โรงเรียนเรามีกฎว่านักเรียนทุกคนต้องเข้าชมรมสักชมรมหนึ่ง ถึงซึคาสะคุงจะมาจากต่างโลก เขาก็ต้องเข้าชมรมสักชมรมหนึ่ง โอ้ นี่มันอะไรกัน ไม่อ่ะ แล้วทำไมไอหารากนี่ต้องมาเข้าชมรมของฉันกัน ฉันไม่เข้าใจเหตุผลเลย และเราก็เพิ่งต่อยกันยกใหญ่ไปตะกี้เองนะ ได้ ฉันจะให้เหตุผลสามประการกับเธอ อย่างแรกเลยนะ ชมรมนี้ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นจริงเป็นจังเลย ดังนั้นก็คงเป็นเรื่องง่าย อย่างที่สอง จากการต่อยกันตะกี้ นัตสึยากิ ดูเหมือนว่าเธอรังเกียจและเธอคงไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับฉันเลยสักนิด ฉันเกลียดผู้หญิงจริงๆ และฉันก็จะพยายามใช้เวลากับพวกเธอให้น้อยที่สุด เกลียดผู้หญิง และอย่างที่สาม ถึงตะกี้จะไม่มีการต่อสู้กัน ฉันก็ยังเกลียดเธอเหมือนเดิม ง่ายๆเลยนะ เพราะฉันอยากแกล้งเธอ ฉันเลยเข้าชมรมนี้ยังไงล่ะ อะ นี่มันเหตุผลบ้าอะไรกันฟะ นายคิดว่าฉันโง่หรือไง ฉันไม่มีทางยอมรับมัน นายไม่มีทางถูกยอมรับมันหรอกย่ะ นายไม่มีทางเข้าชมรมนี้ได้ ถ้านายไม่ได้รับการอนุญาตจากฉัน มาชิโร่ ฉันต้องได้รับการอนุญาตจากชมรมนี้เพื่อเข้าชมรมนี้หรือเปล่า ไม่นะ ไม่มีกฎเกี่ยวกับเรื่องนี้ งั้นเรื่องนี้ก็เคลียร์แล้วนะ นัตสึยากิ และฉันต้องขอโทษจริงๆ ที่จะพูดแบบนี้ แต่ฉันจะมาที่นี่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป หา เดี๋ยวสิยะ ฉันจะไม่มีวันอนุญาตให้นายมาเป็นสมาชิกของชมรมนี้เด็ดขาด กลับมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับกลับจ้า <sighs> ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบ้านของเราจะเชื่อมต่อกับอีกโลกหนึ่ง ทำไม ทำไมลูกถึงถอนหายใจแบบนั้นล่ะ ไม่มีอะไรหรอกครับ หลังจากที่เกิดเรื่องในตอนนั้น ลูกยังแน่ใจได้เหรอว่าลูกสามารถไปโรงเรียนหญิงล้วนได้น่ะ ลูกสามารถกลับมาที่ชายล้วนได้เสมอนะ มันก็หลายปีแล้วนะ ผมเองก็อยากลองชนะสิ่งที่ตัวเองเกลียดบ้างน่ะ ดังนั้นผมยังสบายดีอยู่ ดีมาก แต่อย่าฝืนตัวเองมากเกินไปนะ ครับ ผมอยู่ที่นี่บ้านของคุณพ่อ แม่คิดว่าแม่น่าจะต้องไปทำงานแล้ว แม่ทำอาหารเย็นสุดพิเศษให้ลูกไว้แล้วนะจ๊ะ โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นถ้าผมยอมรับข้อเสนอที่จะมาเรียนต่อที่ต่างโลก ผมก็จะกลายเป็นสมาชิกของรัฐบาลสินะครับ ใช่ การศึกษาต่อครั้งนี้เป็นโปรแกรมระดับต่างโลก เป็นหนึ่งในโครงการเริ่มสำคัญของประเทศของเรา และเราจะมีบริษัทย่อยในที่แห่งนั้น จากการตรวจสอบซึคาสะคุงมีความสามารถผิดปกติบางอย่าง ถึงอย่างนั้นฉันขอโทษด้วยเมื่อได้ยินสิ่งที่เธอเกลียด แต่เธอช่วยลองพิจารณาเรื่องนี้ศึกษาต่อในโรงเรียนหญิงล้วนต่อได้หรือเปล่า ถ้าฉันทำให้ดีที่สุด ฉันก็จะเป็นสมาชิกของรัฐบาล และทำให้คุณแม่ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มันขึ้นอยู่ที่ฉันแล้วตอนนี้